เมื่อ5นาทีที่แล้วนะครับ เมื่อ5นาทีที่แล้ว ผม ว่าคนโน้นคนนี้ไป <laughs> ลองมาดูของตัวเองดูมั่ง นะครับว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองหรือเปล่า <laughs> อ่ะ ก็เมื่อกี้นี้คุยเรื่องของการไวริ่งของสายนะครับ รถทุกคันนะครับเวลาที่มาติดตั้งเครื่องเสียงที่เราเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะทำนะครับ แล้วก็ เราทำเป็นแบบนี้นะครับทำจนเป็นเขาเรียกว่า ทำเป็น จนเป็นนิสัยนะครับ ทำจนเป็นนิสัยแล้วก็จะต้องเป็นแบบนี้ ถ้าไม่ใช่สัดส่วนที่เป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะมี วิธี QC ของเรานะครับก็คือเราก็จะมี คน QC ก็คือผมเนี่ยแหละครับที่จะ ดูว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงเนี่ยนะครับมาไลฟ์สดดู QC กันเลยนะครับว่าขั้นตอนการทำงานนะครับลำโพงสองฝั่งเนี่ยนะครับผมให้ดูก่อนเลยว่าลำโพงสองฝั่งนะครับ อันนี้ช่างทำกันคนละคนนะครับคือ คนนึงเนี่ยทำฝั่งขวานะครับอีกคนนึงอ่ะทำฝั่งซ้ายอีกคนนึงนะครับก็คือ ทำเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำตู้ข้างหลังนะครับทำยึดตั้งติดตั้งตัวซับวูเฟอร์นะครับแล้วก็คนที่ทำตัว spacer ตัวนี้นะครับเขาก็จะเป็น อีกชุดหนึ่ง นะครับเพราะนั้นรถคันหนึ่งที่เข้ามาหาผมเนี่ย1 2 3 4อย่างน้อยใช้ทีมงานอย่างน้อยนะครับใช้ทีมงาน4คนแต่คันนี้จะใช้ทีมงาน6คนก็คือมี ทีมงานที่เป็น ทำ อะคริลิกก็คือต้องตัดด้วยเลเซอร์นะครับเข้ามา ยึดกันกับหน้า pre คันนี้ก็คือใส่ pre นะครับก็คนที่ยึดหน้าตัวเครื่องเล่นเนี่ยครับตัวเครื่องเล่นกับ pre เนี่ยก็จะเป็นอีกคนนึง นะครับเท่ากับว่าใส่ ฝั่งซ้ายคนหนึ่ง ฝั่งขวานี่คนหนึ่ง เครื่องเล่นปีอีกคนหนึ่ง3ใช่ไหม4คนทำตู้ นะครับแดมแล้วก็ทำตู้4 5 1 2 3 4 5คนก็คือ คนที่ทำกราฟิกที่จะต้องตัดส่งงานแบบให้คนนั้นคนนี้เพราะนั้นรถคันนี้ทำ5คน นะครับ ทำ5คน แต่โดยปกติก็จะทำไซส์อยู่ประมาณ 3-4 คน นะครับเพราะรถคันหนึ่งเนี่ย ก็จะมี ยังไม่นับรวมคนที่ทำสต็อกเพราะนั้น รถคันหนึ่งอะครับมันก็จะทำเป็นทีมทั้งหมดเลยนะครับทีนี้เมื่อกี้นี้คุยกันถึงเรื่องของการ wiring สาย วิธีการทำ wiring ของสายของ เวลาที่เราทำเนี่ยครับ ตัวเนี้ยมันก็จะเป็น งานเนี่ยของเราอะ ใช้เนี่ยก็ตัวนี้ก็จะเป็นเทปกันไฟ นะครับแล้วก็โค้ดต่างๆนะครับก็จะต้องชัดเจน ซึ่ง ตัวเนี้ยไม่ใช่เป็นสายลำโพงดำแดงนะครับเป็นสายลำโพงแบบสีดำ เนี่ย สีดำ อย่างเงี้ยครับถ้าทำมาเป็น2ชุดแบบนี้นะครับ เวลาที่เราทำเนี่ยเราจะมีเปาะอย่างเงี้ยไปทุกอันเลยนะครับก็จะระยะ นะครับก็จะอยู่ประมาณ10นิ้วเกือบฟุตนะครับก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยไล่ไป ถ้าที่มันนอนเป็นแบบอย่างเงี้ย เวลาที่เป็นโค้ดของเราไปเนี่ยนะครับ ก็คือซ้ายอันเนี้ยซ้ายอันเนี้ยขวาอันเนี้ยซ้ายอันเนี้ยขวา นะครับมันก็จะบอกได้เลยยิ่งถ้าทำเป็นแพร4อันอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยมันก็จะบอกได้เพราะว่ามันเป็นแอม4 channel เนี่ยครับ1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด เห็นไหมครับมันก็จะไปเป็นแบบนี้เลย อันนี้ เนี่ยของเขาก็จะ ยึด ออกไปเป็นแพรสายแบตเตอรี่เราก็จะเดินแยกออกมาที่เป็นชุด เป็น pattern แบบนี้มาเลยครับแยกออกมาที่เป็นชุดกับ ผูกกันมากับชุดสายไฟของตัวรถนะครับแล้วเขาก็จะมีบล็อก ตัวเก็บของเขาอะนะครับเราต้องเดินแยกออกมาเพราะว่า สายแบตนะครับกับสายลำโพงและสายสัญญาณเนี่ย เวลาที่เราเดินสายสัญญาณเนี่ยนะครับ เขาจะไม่มารวมกับสายลำโพง เขาจะแยกออกอันนี้นี่เป็นร่องอันเก่าเขาก็จะเดินแยกออกมานะครับแล้วมาเดินเลาะเอาขึ้นทางนี้ชึบ แล้วขึ้นไปหา ซึ่ง มันมีเหตุผล สายสัญญาณ ทำไมไม่มาเดินร่วมกันกับสายแบตหรือว่ามัดรวมกันไปก็ได้ กับ สายไฟ สายแบตสายไฟสายลำโพง นะครับสายไฟสายลำโพง มีหน้าที่นำสัญญาณสื่อ ที่เป็นศักย์ไฟฟ้า นะครับที่มีกำลังสูงเพราะนั้นตรงพวกนี้กลุ่มพวกนี้ครับมันจะมีเวลาที่มีการโหลด สมมติสายไฟเนี่ยนะครับมีการโหลดนะครับ มันก็จะมีสนามแม่เหล็ก อยู่ในรอบมันด้วยเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นสัญญาณกวนเนี่ยเราจะเดินแยกออกไปที่เป็นสาย RCA อะไรต่างๆเราก็จะเดินแยกกันออกไป นะครับเพราะนั้น เราถึงไม่เอามาปนกันแล้วก็พยายามที่จะเดินเนี่ย ไม่ให้มา วนปนกันออกมาเลยนะครับสายลำโพงเวลาพอเราทำเดินออกไปแล้วเนี่ย เราจะไม่ได้ไปใช้สายเดิมของตัวรถ นะครับ เวลาทำเดินเนี่ยเราก็จะทำ เข้ามาช่องเดิมของมันนะครับ ฝั่งนู้นติดไปแล้ว อันเนี้ยก็จะออกมา แล้วสาย นะครับตามช่องของเขาเนี่ยเราก็จะลอดออกมาอันเนี้ยมาทำคอย สายเสียงแหลมละ นะครับเวลาอันอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยเวลาพอทำตัดเนี่ยเราก็จะตัดเป็นทรงแบบอย่างเงี้ยช่างอ่ะเขาจะตัดเป็นอย่างเงี้ย ปากฉลามนะครับแล้วเวลาพอทำเนี่ยจะต้องขึ้นมาแข็งแรง เราก็จะดูก่อนเลยว่าอันนี้จะมีความแข็งแรงไหมนะครับดูแล้วปลอดภัยไหมแข็งแรงไหมนะครับสายตรงไหนที่มันหมิ่นเมนะครับที่มีแรงเสียดสีเสียดทาน ก็จะต้องเก็บงานที่เป็นแบบไหนอย่างตัวเนี้ยครับ เนื่องจากว่าเขาทำเป็นระบบ2ย่านความถี่นะครับ เราก็จะใส่เป็นตัวคอนเดนเซอร์ นะครับแยกออกมาเพื่อที่จะมาตัดความถี่เสียงของเสียงแหลมตัวนี้นะฮะ ทีนี้ไปดูอีกฝั่งหนึ่งซึ่งทำกันคนละที นะครับซึ่งทำกันคนละแบบนะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อันนี้เป็นคนละคนทำ นะครับเวลาสายที่เดินเข้ามา อย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยแอมนี่ก็ทำกันคนละตัวนะครับ ช่างฝั่งนู้นเขาก็จะทำฝั่งนู้นเพราะนั้นโค้ดสีโค้ดสายเนี่ยก็จะเหมือนกันเห็นไหมครับแดงคือบวก สีดำคือลบนะครับตัวที่เป็น สาย RCA เขาก็จะแยกมันออกมานะครับ แล้วก็ สายที่จะเดินลอดออกมา ก็ อ๋อนี่น้ำสนิมเข้าแล้วเนี่ย เป็นสนิมมาจากไหนเนี่ย โอ้ไม่ใช่ เป็นคราบกาแฟ เขา ข้างนี้มันไม่มีเมนที่มันเป็นออกไปมันก็จะเป็นตัวแบบนี้ นะครับว่า ไม่ใช่เปลี่ยนเดี๋ยวรอตอนเย็นตัว angle ตัวนั้นใช่ไหมเดี๋ยวรอตอนเย็นลูกค้าจะโทรกลับ นะครับเพราะนั้น สาย ออกมาหาลำโพงตัวนี้ spacer นี่ก็จะเหมือนกันเอาเมื่อกี้นี้ผมบอกว่าคนที่ตัด spacer นี่อีกคนหนึ่ง6 คน สำหรับทำรถคันนี้นะครับ สายลำโพงก็เดินขึ้นมาเหมือนกันเห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน นะฮะ สายที่เป็น ชุดสายสัญญาณขึ้นมานะครับ เขาก็จะมาเป็นทรงแบบอย่างนี้ขึ้นมาเป็นตรงไหนที่มันจะมีเป็นมินเม ก็จะทำ แยกออกมาตัวนี้ก็ใส่ฟรีเหมือนกันนะครับทำสายไว้คอยสายในแต่ละชุดเนี่ยก็จะต้องบ่งบอกได้ว่า มีที่มาที่ไปอ่ะนั่นหมายความว่าเวลาที่มันเกิดการ maintenance หรือว่ามาตรวจเช็คซ่อมภายหลังหรือ อุปกรณ์มีปัญหาเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ตรวจสอบได้ย้อนหลังได้เลยแล้วก็ด้วยความรวดเร็วด้วย นะครับบางที อย่างออกไปใช้งานแล้วอยู่ต่างจังหวัด เราสามารถบอกได้เลยว่าอ๋อดูสายเส้นนี้สีนี้ มันก็จะเป็น pattern แบบนี้เลยครับ อย่างเงี้ย สีเหลืองสำหรับเข้าที่เป็นตัว DSP หรือว่า processor เป็น ground เนี่ยเวลาพอเราเดินไปเนี่ยเรารู้ได้ทันทีเลยครับว่าเนี่ย amp 2ตัวมีรีโมท เนี่ยครับ amp 2ตัวมีรีโมท2ตัวแล้ว นะครับ <laughs> ก็ อันนี้ก็คือมาดูงานของเราเทียบกันดูนะครับว่าสองไลฟ์สดอันนี้ให้ดูว่าเวลาพอทำแล้วความเรียบร้อยไปดูฟิว เขาเดินดูหรือยังฟิวตัวนี้นี่ pattern ที่เราเวลาที่เราทำฟิว อันนี้เขายังไม่เสร็จ เขาน่าจะไปทำขาฟิวอยู่นะครับ เวลาที่เราทำใส่เนี่ยครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับก็จะต้องมีการแบบ ชัดเจนให้มันชัดเจนนะครับก็คือต้องแข็งแรงนะครับเพราะไม่งี้เวลาพอเราเอาไปใช้งานแล้วเนี่ยรถเนี่ย นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เวลาที่ รถที่เอาไปใช้งานเนี่ยครับมันมีกระแทกได้มันมีกระแทกได้มันมี แบบเยอะแยะมากมายเลยอะนะครับเพราะนั้นเวลาพอเราทำเนี่ยมันจะต้องเป็นลักษณะของ ความแข็งแรงนะครับความปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับ คนที่ใช้รถโดยทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาที่ ทำงานเนี่ยครับ เราให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยก็คือในเรื่องของความปลอดภัย แม้กระทั่งเราจะยึด วิธีคิดในการที่เราจะยึดตัวตู้ลำโพงหรือว่าตัวเบาะอะไรต่างๆเราก็จะบอกว่าใช้เป็นที่เดิมนะครับเราจะไม่มีการไปดัดแปลงสภาพรถนะครับแล้วก็ บางอย่างที่เราถอดออกจากตัวรถนะครับ อย่างเช่นตัวพวกกาบพลาสติกพวกนี้สามารถเอามาประกอบกลับคืนได้เหมือนเดิมในขณะที่เราเลิกที่จะใช้เครื่องเสียงที่ติดเข้าไป ลงไปใหม่เพราะฉะนั้น ให้เราคิดอยู่เสมอนะครับว่าเวลาที่เราทำเครื่องเสียงแล้วเนี่ยเวลาพอเราจะเปลี่ยนรถเนี่ยมันสามารถทำกลับมาเป็นเดิมๆได้ไหมนะฮะ ไม่แบบว่าไม่ไปเจาะซะเละเทะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ฝากเอาไว้ครับกับในเรื่องของ ท่านที่คิดว่าจะติดตั้งเครื่องเสียงนะครับลองดูว่า เวลาถ้าเราจะ ใช้เม็ดเงินที่มาทำกับรถเราหนึ่งสักครั้งหนึ่งเนี่ยครับของมันต้องมีเนี่ย มันจะต้องดูแลดูอะไรบ้างเป็นแบบไหนบ้างก็ เอามาให้ดูนะครับว่าวิธีการติดตั้งที่ ทำแล้ว ที่มันเป็นมาตรฐานเนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหน นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับหากถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ